กรมอุตุเตือนเตรียมรับฝนกันได้เลย ทั้งอีสานตะวันออกและภาคใต้ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่แม่ป้าทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับสำหรับสาระความรู้ข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ ก็ฝากกดแชร์ออกไปและฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับกับช่องนายเอกข่าวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนสิทธิประโยชน์เพื่อพี่น้องปวงชนชาวไทยทุกท่านนะครับและข่าวสารจากทางภาครัฐบาลด้วยนะครับล่าสุดวันนี้นะครับ11 กันยายน 2563 นะครับกรมอุตุเตือนเตรียมรับฝนกันได้เลยไม่ว่าจะเป็นอีสานตะวันออกและภาคใต้สภาพอากาศวันนี้ประเทศไทยมีฝนฟ้าคะนองและก็ตกหนักเป็นบางแห่งพื้นที่เสี่ยงระหว่างน้ำท่วม มรสุมบริเวณทะเลอันดามันกับลมตะวันออกเฉียงใต้ทำให้ประเทศไทยยังคงมีฝนฟ้าคะนองและตกหนักในบางแห่งพื้นที่เสี่ยงในภาคตะวันออกและภาคใต้ระวังน้ำท่วมฉับพลันเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้วันที่ 11 กันยายน 2563 กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศใน 24 ชั่วโมงข้างหน้าระบุว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันและประเทศไทยประกอบกับมีลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมภาคตะวันออกและภาคตะวันออกเฉียงเหนือลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณประเทศไทยยังคงมีฝนฟ้าคะนองกับมีฝนตกหนักบางแห่งในภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกและภาคใต้ ขอให้ประชาชนบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยของภาคตะวันออกและภาคใต้ ระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมเอาไว้ด้วยนะครับและอาจจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากในระยะนี้เอาไว้ด้วยนะครับ อันหนึ่งนะครับในช่วงวันที่ 12 ถึง 15 กันยายน 2563 นะครับล่องมรสุมจะพาดผ่านภาคเหนือภาคกลางตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือในขณะที่มรสุมภาคตะวันออกเฉียงใต้ยังคงปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย ซึ่งทำให้ ประเทศไทยมีฝนตกต่อเนื่องและฝนตกหนักบางแห่งส่วนในด้านของฝุ่นละอองในระยะนี้เนื่องจากขณะนี้ประเทศไทยมีฝนตกต่อเนื่องดังนั้นสภาพอากาศไม่เอื้อต่อการสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควันนะครับ ไปกันที่การพยากรณ์อากาศนะครับสำหรับประเทศไทยตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาวันนี้จนถึง 6 นาฬิกาในวันพรุ่งนี้ ไปกันที่ภาคแรกกันเลยนะครับสำหรับภาคเหนือ มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายน่านแพร่อุตรดิตถ์พิษณุโลกเพชรบูรณ์ตากและกำแพงเพชร อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-36 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไปต่อกันที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับมีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเลยหนองบัวลำพูหนองคายบึงกาฬอุดรธานีสกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น นครราชสีมาบุรีรัมย์ศรีสะเกษ อำนาจเจริญและอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับไปต่อกันที่ภาคกลางนะครับมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทสุพรรณบุรีกาญจนบุรีและราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-36 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ไปต่อกันที่ภาคตะวันออกนะครับ มีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดปราจีนบุรี สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตร ไปต่อกันที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับ มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตร ไปต่อกันที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับ มีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนอง80%ของพื้นที่ ถือว่าภาคใต้ฝั่งตะวันตกเนี่ยมีฝนตกมากที่สุดในประเทศนะครับในวันนี้ และมีฝนตกหนักในบางแห่งนะครับ บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 23-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-32 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับ ไปต่อกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ มีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับก็ กรมอุตุก็ฝากเตือนมานะครับกับสภาวะอากาศนะครับในวันนี้นะครับประเทศไทยน่ะจะมีฝนฟ้าคะนองและตกหนักเป็นบางแห่งนะครับและมีพื้นที่เสี่ยงระวังน้ำท่วมด้วยนะครับสำหรับภาคอีสานภาคตะวันออกนะครับและภาคใต้ด้วยนะครับสำหรับทั้ง3ภาคนี้นะครับก็เตรียมรับน้ำฝนกันได้เลยนะครับสำหรับผู้ที่เดินทางใช้รถใช้ถนนนะครับก็ขอให้ เดินทางใช้รถใช้ถนนด้วยความระมัดระวังนะครับนายเอกเป็นห่วงนะครับสำหรับคลิปนี้สำหรับข่าวนี้นะครับถ้านายเอกมีสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่องไปก็ต้องขอกราบประทานอภัยกับทุกท่านมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวจบช่วงรายงานพยากรณ์อากาศเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับขอบพระคุณที่ติดตามครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับและถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดแชร์ออกไปและฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ